โอเคครับทุกคนก็ต้องกราบสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกคนกันด้วยนะฮะวันนี้ก็อยู่กันในเกม One Punch Man The Strongest กันเหมือนเดิมนะครับก็เดี๋ยวในคลิปนี้นะฮะมาแจก ID นะครับ ID สุดโหดอีก1 ID นะ มาของก็ประมาณนี้ฮะ มีตัวดำเท่าไหร่ตัวดำตัวดำ106ใบนะครับ แล้วก็ตัวอาวุธเฉพาะมี15ใบนะ ของดองอื่นๆก็มีประมาณนี้ฮะ ใช้ได้นะใช้ได้นะครับ โอเคประมาณนี้ฮะ เดี๋ยวไปดูตัวละครกันดีกว่าว่ามีอะไรบ้างนะครับก็ถือว่าใช้ได้นะ ใช้ได้นะครับ ID นี้นะ โอเคไปดูอันดับฮะตอนนี้อันดับอยู่ที่อันดับที่18นะครับพลัง100ล้านนะฮะ พลังรวมนะ ส่วนตัวละครสุดเก่ง ก็เป็นโกเคสึนะครับอันดับที่39นะ พลัง18ล้าน6แสนนะครับนี่นะฮะ โกเคสึนะครับ โอเค ไปดูตัวละครกันดีกว่าฮะ ตัวแรกนะฮะตัวแรกจะเป็นโกเคสึ SSR บวกนะครับ part 1นะฮะ เดี๋ยวเรียงลำดับ โอเคยึด อันนี้ไปก่อน ตัวแรกโกเคสึเนาะพลังโจมตี1ล้านนะครับ HP 19ล้าน8แสนนะฮะโอ้ถือใช้ได้เลยนะ ไอเทมเฉพาะ3ดาวตราเฉพาะ6ดาวอุปกรณ์เนี่ยฮะ HP เซตจักรกลนะ ออปชั่นเสริม ออปชั่นเสริมก็สวยนะฮะ นี่อันนี้ก็โบนัส HP 3แถว6ดาวทุกชิ้นนะ6ดาวเหลืองนะครับ ประมาณนี้ ตัวต่อมาฮะอัศวินจักรกลพลังรบ15ล้านนะฮะพลังโจมตี900,000 HP 12ล้านนะครับ ไอเทมเฉพาะ3ดาวตราเฉพาะ6ดาว เซตพลังไฟนะฮะ HP HP เปอร์เซ็นต์ อันนี้ก็โบนัส HP 3แถวนะครับอันนี้ก็สวยเหมือนกันนะ นี่ฮะ ลด damage โบนัส ตัวต่อมาฮะราชาทะเลลึกพลังรบ14ล้าน พลังโจมตี1,400,000 HP 7ล้านนะครับพวกของพวกไอเทมพวกอุปกรณ์ก็ประมาณนี้ฮะ การ์ด buff อันนี้ก็สวยนะ6ดาวเหลือง2ชิ้นนะฮะ ตัวต่อมาครับโกลิบานะฮะพลังรบ14ล้าน พลังโจมตี1,700,000 HP 6,800,000นะฮะ การ์ด buff ก็ประมาณนี้ฮะ5ดาว4ดาวเหลือง การ์ด buff ก็การ์ดอัพดาวก็ถือว่าใช้ได้นะแน่นอยู่นะครับไอเทมเฉพาะก็นี่ฮะ5ดาวเหลือง2ดาวม่วงนะครับ โจมตีอัตรา cri โจมตี damage cri นะตัวต่อมาฮะเกริวกันชุบเอ๊ะพวกนี้ก็ไม่น่ามีอะไรนะอันนี้เป็นตัวประกอบนะครับ ตัวหลักเมทัลไนท์อ่ะอันนี้ก็ไม่มีของไม่ได้เล่นมั้งเนี่ย ฟินิกแมนร่างหนึ่งUR ครับ UR มี1ตัวนะฮะก็คือโซนิกนะฮะ โซนิกความเร็วเร็วปะ1,490นะครับ ดูดาวซิอาวุธเฉพาะ3ดาวเลยนะ ไอเทมก็นี่ฮะ อัพความเร็วไป6ดาวเหลืองทุกชิ้นเลย แล้วก็โบนัส speed มี3ชิ้น3แถวนะครับ max แล้วนะ max แล้วนะครับที่อัพความเร็วได้นะ ก็ UR มีแค่ตัวเดียวมั้งเนี่ย ประมาณนี้ฮะตัวอื่นก็ โอ้หินบุกตื่นอยู่นี่ ใครอยากได้ฟินิกแมนก็หาลูกแก้วหาหินมาอัพนะครับ ฟินิก SSR บวกนะมากติกานะครับใครอยากได้นะฮะ เดี๋ยวมาทายพลังตัวละครกันดีกว่า ใครดวงดีใครตอบเดาแม่นนะก็ ทายพลังรบรวมของ ด้วงนะฮะนี่นะผมเรียงตามลำดับ พลังให้แล้วเนี่ย ไล่ลงมาให้ดูละดูพลังกันเอาแล้วก็ไปเดาของด้วงดูนะครับเกลิว 10,800,000ประมาณนี้ฮะก็เดี๋ยวอาทิตย์หน้ามาประกาศผลผู้โชคดีนะครับตอบให้ครบ8หลักมาเลยนะฮะเอาจำนวนตรงๆมาเลยใครใกล้เคียงหรือตอบถูกที่สุดก็เดี๋ยวแจกให้คนนั้นไปเลยนะครับก็สำหรับคลิปนี้คงต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะฮะสวัสดีครับ